เดี๋ยวให้พี่ปาปริก้านะคะ แล้วก็พี่คอนเน่ ออกกำลังกายแล้วให้น้องๆทำท่าตามนะอ่ะ เริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ มาเลยนะคะ เข้ามาร่วมสนุกนะคะกับพี่พี่มาสคอตของทางอาหารยอดคุณยูทูฟูดค่ะ เอาเลยอ่ะเริ่มจากท่าแรกก่อนทุกคนทุกคนหันหน้าไปทางที่มาสคอตตามทำตาม เออ นี่ขาด้วยขาด้วยแล้วนี่ถือว่าเป็นการเต้นแอโรบิกไปเลยแล้วกันนะคะดูขาด้วยดูขา อันนี้เอาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่ากระโดดต่อคุณแม่เมื่อกี้เห็นคุณแม่เต้นใช่ไหมคะคุณแม่เต้นได้ค่ะ คุณแม่เต้นแรงกว่านี้ค่ะแรงกว่านี้ค่ะคุณแม่แรงอีกค่ะแรงอีกอันนี้คุณแม่เสื้อสีชมพูก็เต้นนะคะ คุณแม่อย่าหยุดเต้นค่ะอย่าหยุดเต้นอ่ะเต้นอีกอย่าหยุดเต้นอย่าหยุดเต้น ได้ได้ของเราเต้นต่อนะคะเต้นต่อเต้นต่อเลยค่ะเต้นต่ออันนี้คุณแม่คุณแม่ต้องมาเข้ามาคอตรงนี้คุณแม่ต้องมาคอตรงนี้ค่ะเออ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 ใครเต้นได้ของรางวัลนะคะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะ เต้นต่อได้อันนี้อันนี้อันนี้ถึงจะเต้นอยู่มุมๆแต่พี่เปิ้ลก็เห็นถึงจะเต้นอยู่มุมๆแต่พี่เปิ้ลก็เห็นนะอ่ะเต้นเต้นเต้น คุณแม่คุณแม่เต้น